หลังจากเดินทางกลับมาจากลาวครับ มื้อนี้ครับจะมาฟันธงให้ที่บนเม็ดเดียวนะครับ บนเม็ดเดียวห้ามพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 6 ตุลาคม 2568 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม ชุดนี้บนเม็ดเดียวนะครับ บนเม็ดเดียวครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับผม วันนี้วันที่ 6 ครับ พา FC ทางช่อง มาเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมเนาะ นี่ครับ น้องคำแพงกับแม่น้องคำแพง เดินมาแล้วครับผมเนาะ คลิปนี้ครับผมเนาะ คลิปพิเศษครับ ฟันธงบนเม็ดเดียวให้ FC ทางช่องนะครับ ฟ้าวไปหาซื้อเด้อครับผมเนาะ ผมว่าเลขตัวนี้งวดนี้อั้นแท้ครับผม คำแพง เก่งแท้วะ ย่างบ่ได้ไหม ตั้งไกล
บ่อยากให้แม่ขี่รถ อยากให้แม่
แม่ เดินกลับบ้าน
เอา
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวยังไม่ได้ให้อาหารปลาเลย
คำแพง
คำแพง
สวัสดีจ้ากับลูก เร็ว
เอาสวัสดีจ้าสวยๆ ทำงาน
สวัสดีจ้า
ฝาก
ให้พี่กดไลค์กดแชร์นะคะ
ทำด้วย
ค่ะ
แม่ กลับบ้านให้พ่อให้อาหาร
ไม่ใช่ พ่อจะถ่ายคลิปไง
ไม่ แม่จะให้อาหารปลาไป
ใช่เลย ไป ให้อาหารปลาก่อนแป๊บนึง
อ๋อ ปลามันรอกินข้าวนำคำแพงอยู่นะ
แป๊บเดียวเอง
ก็จะพาเดินกลับอยู่ไป เดี๋ยวแม่จะพาเดินกลับอีกมา
โอเค
ไม่อยากขี่รถอยากมา
นี่ครับผม
เร็วๆ ปลามันได้ยินเสียงมันวิ่งมา
บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับผมเนาะ
มันวิ่งมา
คลิปนี้ครับ
ไปดูสิ มันวิ่งหนีคำแพง
เพราะว่าครับผมเนาะ เลขวิ่งตัวเดียวครับของหนุ่มสารคาม แล้วก็ของ FC เลยนะครับ ต่างคนต่างเข้ามาแปดงวดติดต่อกันครับผมเนาะ เลขตัวนี้ผมว่าแม่สระบุรีก็ให้มาครับผมเนาะ ตรงกันครับ ห้ามพลาดนะครับ คลิปนี้นะครับผมเนาะ ห้ามพลาดเด้อครับผมเนาะ ดูให้จบนะครับ ดูให้จบ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมเนาะ ประมาณ 5 โมงแลงครับผม หรือว่า 17 นาฬิกาครับผมเนาะ มาให้อาหารปลาครับ ของหนุ่มสารคามครับผมเนาะ นี่ครับ หนุ่มสารคามครับ วิ่งบนตัวเดียวครับ เข้ามาแล้วแปดงวดติดต่อกันครับผมเนาะ นี่ครับ ให้ 2 ออก 392 ครับ ให้ 6 ครับ ออก 6 ไม่ใช่ ออก 246 ได้ 2 ครับ ออก 324 ครับ ได้ 2 ครับ ออก 852 ครับ ได้6ครับออก865ครับ ได้5ครับออก356ครับ ได้6ครับออก646ครับ ได้8ครับออก978นะครับงวดนี้นะครับได้1มานะครับผมเนาะสำหรับของหนุ่มสารคามครับ มาดูสิโอ้โหปลาเยอะมากเลย ดูปลาสิ โอ้โห นี่ครับผมเนาะเลี้ยงปลาไปครับผม เลี้ยงปลาไว้ โอ้โห เยอะมากเลยคำแพง ดูสิ มีปลานิลครับเนาะ แล้วก็ปลากด ปลาตะเพียน แล้วก็มี
ทับทิม
ปลาทับทิมเนาะครับเนาะนี่ครับผม
โอ้ยเดี๋ยวมันมือหมาหน่อยนี่จะมันโอ้ย
คำแพง กับแม่ครับ
เดี๋ยวมันมา ก่อยแม่ให้ยัง ให้มันไก่แถวมันไก่ไก่ให้
พ่อหนูจะเดินกลับ
ให้ที่อื่นบ้างสิฝั่งนู้นด้วย
เดี๋ยวนั้นมาหนีหลายฝั่งนี้นะ ฝั่งนู้นจะมีแต่ โอ้ย
เยอะมากเลย
น่ะ
นี่ครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับผมเนาะ นี่ครับผมหน้าข้างกันครับผมเนาะ หน้าข้างกันนะครับ ข้าวเริ่มออกรวงแล้วครับผมนี่ครับ ข้าวเริ่มออกรวงแล้วครับ หน้าข้างกันนะครับผมเนาะเพราะว่าครับผมเพิ่นใส่ขอดอครับผมเนาะ นี่ครับ ออกรวงแล้วบรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมเนาะ
อย่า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 
อะไรลูก หนุ่มสารคามครับผมเนาะงวดนี้ให้มา1เม็ดเดียวนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับ แล้วก็ มาวางไว้ดีกว่ามา แล้วก็ ของ นี่ครับผมเนาะ FC เลยนะครับนี่ครับพร้อมสูตรนะครับ เข้ามาแล้ว8งวดติดต่อกันเหมือนกันนะครับผมเนาะพร้อมสูตรนะครับ นี่ครับ เอาหลักแสนครับมาบวกหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างครับผมเนาะแล้วก็บวก5คงที่ครับ งวดนี้นะครับได้7นะครับ นี่ครับผม FC เลยนะครับสูตรใหม่นะครับผมเนาะได้7ครับ จับคู่กันนะครับจับคู่กันครับผมเนาะเป็นที่ บนครับ7117เม็ดเดียวครับบนครับ1771เม็ดเดียวนะครับผม ดูให้จบนะครับดูให้จบครับผมเนาะ นี่ครับเฝ้าไปหาสื่อเด้อครับผมเนาะ1771ครับผม บรรยากาศ มาให้ FC ทางช่องเบงครับผมเนาะบรรยากาศ เพราะว่าครับมื้อนี้ครับเดินทางไปลาวมาครับผมเนาะ ไปส่งของให้แม่เฒ่าครับผมอยู่ที่เวียงจันทน์นะครับ แล้วก็ส่งต่อไปที่หลวงพระบางครับ
ถึงแล้วตอนนี้
ถึงแล้วบ่
งาน
ไวมากเลย
รถไฟ2 ชั่วโมงนะ
นี่ครับ เลี้ยงปลาครับเนาะปลา
ปรากฏ ปรากฏกินที่มุมนี้ปลานิ่นกินที่มุมนั้น
แมนครับผมเนาะมีปลากดครับเนาะแล้วก็มีปลาตะเพียนปลานิลแล้วก็
กินคนละมุม นี่ไงปรากฏ
ปลาทับทิมครับผมเนาะนี่ครับ
กลับกันได้แล้ว
อยู่ประมาณปี2 ปีครับเนาะจะมาอยู่ตรงหน้าครับผมนี่ครับ เพราะว่าหน้าผมไกลบ้านครับผมเนาะ นี่ครับผม ตรงนี้นะครับไม่ได้ซื้อนะครับผมเนาะแม่โอนให้ครับเพราะว่า มรดกแม่ครับผมเนาะนี่ครับผม ที่นาครับเนาะ ที่นา5 ไร่ครับ5 ไร่แล้วก็ ขุดสระครับผมเนาะถมที่ก็เหลือประมาณ4 ไร่นะครับผม นี่ครับ ง่ายเลยครับผมเนาะ5 ไร่ครับผมนี่ครับ5 ไร่ครับ นี่ครับล็อกเดี่ยวครับเนาะแต่ว่าง่ายครับผม บรรยากาศท้องทุ่งนามาแบ่งปัน FC ทางช่องเด้อครับผมเนาะคลิปนี้ครับ คำแพงครับ นี่ครับคำแพงกะ โตเป็นสาวของพ่อจ๋าแล้ว อะไรลูก เก็บอะไรครับ
เก็บบวบ
เก็บบวบเหรอ พี่ป้าเสียงป้า ฝั่งนี้ นี่ครับผมเนาะหน้าขังครับผมเป็นเห็ด ข้าวดอนะครับผมเนาะนี่ครับผมข้าวออกรวงแล้วครับนี่ครับข้าวดอครับ ออกรวงแล้ว เอา แม่น้องคำแพง
หนูบักใหญ่หนูพุทธ
หนูหลายกันเนาะนี่ครับ หนูหลายหนูหลาย
หูหนูหูหนู
ไหน
ไปหนึ่งป่าไปวัดเมื่ออื่น
แม่น้องคำแพงทำไม ตัว จำมั่มมากเลยนะจำมั่มนี่เด้ดูข้างเสาออกไปข้างเสาฟังนั่นเห็นอยู่เหมือนว่าแม่นอยู่ข้างหลังไหม
มันหน่อย ไหน
ข้างหลังเสานะ มึงดูล่ะ มีบ่
ตรงนี้
บ่มีบ่
เดี๋ยว ไปข้าแพงเราไปเก็บอยู่ตรงนู้นนะ
ไปเร็วเก็บบวบต่อดีกว่าตรงนี้เลยลืม
นั่นไงอยู่หลังเสาตรงนั้นไง
เมื่อหลังตรงไหนตรงนี้แหละเก็บบวบโอเค ลืมครับผมเนาะนี่ครับ เก็บบวบเอาใส่ถุงหนุกเร็วโอเค ใส่ถุงไว้ นี่ครับผมเนาะ
เป็นเรื่องปลาค่ะ
บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมเนาะมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ ซึ่งเลขครับเนาะ1771ครับผม ตรงกับแม่สระบุรีนะครับ แม่สระบุรีก็ให้มา71นะครับผมนี่ครับ ฟันธงบนเม็ดเดียวครับ1771นะครับ พอไปหาซื้อครับผมเด้อครับผมนี่ครับ1771นะครับ โอ้ครับผมเนาะนี่ครับผม ใกล้ออกพรรษาแล้วครับผม พรุ่งนี้ก็ออกพรรษาแล้วพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ออกพรรษาแล้วครับ แม่น้องคำแพง มาเก็บบวบ เอา ทิ่มตานั่นน่ะนะ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมเนาะ นี่ครับ โอ้นี่ครับผมเนาะ ข้าวออกรวงแล้วครับ ข้าวออกรวงแล้ว อีกประมาณปี2 ปีครับเนาะ นี่ครับผม ปี2 ปีครับจะมาอยู่ทุ่งนาแล้วครับผม กระสุดท่านี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ